จากข้อเท็จจริงต่างๆที่ได้ปรากฏเป็นข่าวมันชัดเจนมากเลยครับว่าบิ๊กโจ๊กเป็นตำรวจน้ำดีคนหนึ่งที่ไม่เลือกปฏิบัติผิดเป็นผิด ถูกเป็นถูกตำรวจทำผิด ก็ต้องถูกดำเนินคดีไม่มีการละเว้นถ้าทำผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีทุกคนในประวัติศาสตร์วงการตำรวจไทยตำรวจที่ตรงไปตรงมาที่กล้าที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องแบบบิ๊กโจ๊กนั้นมีจำนวนไม่มากนัก ดังนั้นบิ๊กโจ๊กจึงกลายเป็นแกะดำในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และเป็นที่เพ่งเล็งของตำรวจสีเทาทั้งหลายที่มองว่าบิ๊กโจ๊กเป็นอุปสรรคในการกอบโกยผลประโยชน์ส่วนตัวของตนและพรรคพวก แต่ความตรงไปตรงมาของบิ๊กโจ๊กนั้นไม่ได้เพิ่งจะเริ่มขึ้นกับคดีกำนันนกนะครับ แต่บิ๊กโจ๊กเป็นแบบนี้มานานแล้วคือเป็นตำรวจที่มุ่งมั่นทำคดีจนเป็นที่ยอมรับและเป็นที่รักของประชาชนแต่ผมก็อดที่จะแปลกใจไม่ได้ครับว่าการเป็นตำรวจที่ดีของบิ๊กโจ๊กนั้นทำไมไม่ได้รับการสนับสนุนจากตำรวจในระดับผบ.ตร.และมักจะถูกปลดออกจากคดีเพราะทำดีเกินไป อย่างเช่นคดีตู้ห่าวที่ผบ.ตร.ในตอนนั้นพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ปลดบิ๊กโจ๊กและสั่งห้ามไม่ให้ยุ่ง ในรายการแนวหน้าภาคค่ำ บิ๊กโจ๊กได้เล่าถึงประสบการณ์ตอนที่ทำคดีตู้ห่าวว่าก่อนที่จะโดนปลด บิ๊กโจ๊กได้ดำเนินคดีกับนายตำรวจที่กระทำความผิดพาผู้ต้องหาคนจีนคดีตู้ห่าวหลบหนีออกจากศาล ซึ่งก่อนที่บิ๊กโจ๊กจะดำเนินคดีกับนายตำรวจคนนี้บิ๊กโจ๊กเล่าว่า บิ๊กเด่น ได้เคยขอว่าไม่ให้ดำเนินคดีกับนายตำรวจคนนี้ได้ไหมเพราะเคยเป็นหน้าห้องของท่านในอดีตบอกเลยว่าคงมีนายตำรวจไม่กี่คนหรอกครับที่กล้าจะปฏิเสธผบ.ตร.อย่างบิ๊กโจ๊กที่ปฏิเสธบิ๊กเด่นและเดินหน้าดำเนินคดีกับนายตำรวจคนนี้จนสุดท้ายตัวเองต้องถูกปลดและคดีตู้ห่าวก็ถูกโอนไปยังพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลให้ดำเนินการต่อไป ผมคิดว่าถ้าบิ๊กโจ๊กไม่ถูกสกัดจุดและโดนปลด และได้ดำเนินคดีกับตู้ห่าวจนถึงที่สุด วันนี้ตู้ห่าวคงต้องเข้าไปชดใช้กรรมอยู่ในคุกอย่างแน่นอนครับ บิ๊กโจ๊กต้องเผชิญกับเหตุการณ์แบบนี้อยู่เป็นประจำซึ่งผมคิดว่าถ้าเป็นตำรวจคนอื่นก็คงจะยอมทำที่ผบ.ตร.สั่ง เพื่อความอยู่รอดและความเจริญของตนในสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่สำหรับบิ๊กโจ๊กความก้าวหน้าและความอยู่รอดในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นมันไม่สำคัญเท่ากับความถูกต้องครับ
ผบ.ตร.ดำรงศักดิ์เนี่ยนะคือท่านก็ตำหนิผมอยู่สองสามเรื่องอะนะก็ขออนุญาตด้วยแล้วกันคืออย่างนี้วันนี้ท่านเกษียณมาแล้วก็ต้องพูดเรื่องจริงกันคือ ก่อน
ค่ะ
ผับจิ้นหลิง พอผมเข้าไปจับกลุ่มนะครับตอนนั้นยังไม่ได้จับตู้ห่าวนะก็ไล่ไปก่อน ก็พบว่า มีการปล่อยรถของกลางไปรับเงินจากคนจีนไปนะ6 ล้าน7 ล้านนะผมก็ดำเนินคดีกับ
อืม ใครรับตำรวจรับ
ผู้กับสน.
ผู้กำกับสนยานนาวา
ยานนาวา รองผู้การนะที่มารักษาการผู้กับสน.ยานนาวา
อืม
นะมีหลักฐานชัดดำเนินคดีแล้วก็ผู้จัดการนครบาลมีคำสั่งให้ออกจากราชการ แต่วันนี้ก็กลับมาแล้วนะ
อืม กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วผมก็งงมากเลย
กลับมาแล้ว
ทีนี้ ต่อมาก็มีรองผู้กับจราจรท่านหนึ่ง ช่วยคนจีนหลบหนี นะช่วยคนจีนเพราะคนจีนเนี่ยเอาไปฝากขังที่ศาล
อืม
ไอ้รองผู้กับจราจรคนนี้ไม่ได้อยู่สนไม่ได้อยู่สน.ยานนาวา
ครับ
ข้ามมาจากอีกสน.หนึ่ง ขี่มอเตอร์ไซค์พาคนจีนหนีเลยทีนี้อย่างนี้ ผมก็เอาหมดผมก็ดำเนินคดีกับตำรวจด้วย
ค่ะ
ทีนี้บังเอิญว่าตำรวจคนนั้นเนี่ย เคยเป็น หน้าห้องของผบ.ดำรงศักดิ์
อ๋อ
สมัยท่านเป็นรองผบ.ตร.
ค่ะ
ท่านก็ คุยกับผมแล้วก็ส่งคนมาคุยกับผมผมก็เรียนว่าพี่มันละเว้นไม่ได้เลยพี่มันชัดถ้าผมละเว้นสักคนนะ มันจะย้อนกลับมาหาผม
อืม
ก็ไม่เป็นไรท่านก็ไม่ได้โกรธผมแต่ในใจผมไม่รู้
แต่ก็บอกว่าให้หยุด
นะ เดิมท่านก็ถามผมมันเกี่ยวข้องไหม ไม่ความหมายคือท่านส่งคนมาคุยกับผมว่าไม่จับได้ไหมเว้นสักคนได้ไหมผมแต่เขาไม่คือพี่เด่นเนี่ยเขาก็โทรกับผมแบบอ้อแอมแอมแต่ว่าเพื่อนเขาเนี่ยที่เป็นรองผู้จัดการเนี่ยมาคุยกับผมว่าโจ๊กมึงเว้นสักคนได้ไหม
อืม ตู้ อ่า อ่าอย่าไปเว้น
<laughs> ผมก็บอก ผมบอกว่ามันเว้นโอ้โหพี่ผมตายเลย
แล้วสุด